สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รายการแกะสูตรส้มใสค่ะ จะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงเรื่องราวของผลิตภัณฑ์น้องใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ส้มใส นั่นก็คือส้มใส Eye to Face ค่ะ ก่อนจะพาไปแกะสูตรสารสกัดทั้งหมดที่มี นิ้งขอเล่าให้ฟังถึงที่มาในการทำส้มใส Eye to Face ให้ฟังกันก่อนนะคะ คือเดิมเนี่ยส้มใสเรามีเซรั่มทั้งหมด สาม ชนิดด้วยกัน เซรั่มแต่ละตัวเนี่ยก็จะช่วยแก้ไขปัญหาผิวในแต่ละประเภทแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสิวกับส้มใส White Serum หรือว่าจะเป็นปัญหาฝ้าที่จะมีส้มใส Bright Serum ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของรอยจุดด่างดำต่างๆได้อย่างชัดเจน รวมไปถึงปัญหาริ้วรอยที่จะมีเจ้าตัวส้มใส Eye Serum คอยช่วยเหลือสาวๆที่มีปัญหานิ้งก็เคยพาทุกคนเนี่ยไปร่วมกันแกะสูตรส้มใสใน อี พี ก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็มาถึงข่าวดีนะคะที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ละค่ะ เพราะว่าส้มใสเนี่ยเขามีการพัฒนาสูตรของเซรั่มนะคะนำมารวมกันไว้ในหลอดเดียว เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนในยุคปัจจุบันที่ต้องการทั้งความสะดวกสบาย ความรวดเร็วที่มากยิ่งขึ้น แต่ยังคงต้องการเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนค่ะมาดูกันที่สารสกัดหลักๆที่โดดเด่นในสูตรนี้กันเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของ anti acne นะคะสำหรับใครที่กังวลใจในเรื่องของสิว หรือว่าจะเป็น anti aging หรือ anti wrinkle นะคะ ปัญหาเกี่ยวกับริ้วรอยต่างๆที่มาตามวัย หรือว่าในเรื่องของความหมองคล้ำจุดด่างดำเขาก็ยังใส่สารสกัดหลักๆเอาไว้ให้ครบทุกตัวเลยนะคะ นอกจากสารสกัดเดิมที่เราเลือกใช้แล้ว ส้มใสยังมีการนำเอาสารสกัดที่มีนวัตกรรมใหม่ๆ อาทิเช่นนวัตกรรมตัวนี้ค่ะ เอ็กซ์ ห้าสิบ Anti Aging ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นนวัตกรรมการส่งสารที่แตกต่างและก้าวล้ำกว่าสารนำพาทั่วไป จะมุ่งตรงเข้าไปสู่เซลล์ที่ต้องการการฟื้นฟู ซึ่งสารสำคัญที่ว่ามาเนี่ยนะคะ นั่นก็คือเปปไทด์พิเศษค่ะ ที่มีความจำเพาะต่อการเข้าจับกับ receptor บริเวณผิวที่เป็นเป้าหมายหรือไฟโบบลาสต์เนี่ยได้อย่างแม่นยำ ซึ่งการทำงานในรูปแบบของสารสกัดที่มีนวัตกรรมเข้ามาช่วยเสริมฤทธิ์ด้วยกันแบบนี้ มันก็จะทำให้ผิวของเรามีความอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้น เพราะเขาจะไปช่วยกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่ทั้งคอลลาเจนและอิลาสตินนะคะ และไม่ได้พูดปากเปล่านะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ค่ะเขาผ่านการทดสอบและมีผลการวิจัยรองรับนะคะ ว่าสามารถเห็นผลใน ยี่สิบแปด วันค่ะนอกจากในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ ในส้มใส Eye to Face สูตรนี้นะคะ เขายังได้มีการพัฒนาตัวสารสกัดเดิมเอามาใช้ร่วมในสูตรนี้กันอีกด้วยค่ะ อย่างเช่นเจ้า Skin Mimic เป็นการรวมตัวกันของเซรามายทั้ง หก ชนิด ซึ่งถือว่าเป็นการอัปเกรดสารเดิมให้ดีมากยิ่งขึ้น ความสำคัญของเซรามายนะคะ มันก็คือจะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างความแข็งแรงของชั้นผิว ลดอาการแพ้นะคะ ช่วยให้คนที่กังวลใจได้คลายกังวลใจมากยิ่งขึ้นค่ะในสูตรนี้ค่ะ ชื่อบางชื่อหรือสารบางสารเนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นหูกันอยู่แล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Salicylic Acid ค่ะ ตัวนี้ก็ชัดเจนว่าช่วยในเรื่องของสิว เพราะตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยสลายการอุดตันของรูขุมขนค่ะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกอย่างอ่อนโยน ก็ไม่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองอีกด้วย อีกหนึ่งตัวที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย อย่างเช่นตัว alpha arbutin เราก็ยังคงนำมาใช้อยู่เหมือนเดิมนะคะ เขาเป็นสารที่มาจากธรรมชาติ และมีประสิทธิภาพ มีความปลอดภัยสูง แถมยังให้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนอีกด้วย alpha arbutin ตัวนี้ค่ะ ยังมีผลงานวิจัยรองรับเกี่ยวกับปัญหาในเรื่องของจุดด่างดำ ความหมองคล้ำหรือฝ้าเนี่ยได้อย่างชัดเจนอีกด้วยค่ะ ในสูตรนี้เนี่ยค่ะ เขายังมีอีกหนึ่งสารสำคัญที่ชื่อว่า Hya Care Filler นะคะ ที่เป็นการนำ Hyaluronic Acid ค่ะ มาผ่านกระบวนการ Cross-link เพื่อให้ได้ Hyaluronate ที่มีลักษณะพิเศษ เป็นลักษณะทรงกลมค่ะ ที่จะช่วยเราในเรื่องของการเก็บน้ำให้กับผิวเนี่ยได้มากเป็นพิเศษ เขาสามารถเติมริ้วรอยที่เป็นร่องต่างๆ ให้เต็มและฟูขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว อารมณ์เหมือนกับเราไปฉีดฟิลเลอร์นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อ Hya Care Filler นี่แหละค่ะ สุดท้ายและท้ายสุดในสูตรนี้แล้วนะคะ สารนี้เนี่ยพลาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือเจ้าคอลลาเจนแคปซูลค่ะ ซึ่งถ้าเราลองบีบตัวเนื้อเซรั่มออกมาดูเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นเป็นเม็ด bead เล็กๆสีชมพูนั่นแหละค่ะ คอลลาเจนแคปซูลนะคะ ที่จะมาช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มลื่นมากยิ่งขึ้นเป็นพิเศษค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือแกะสูตรส้มใสในเรื่องราวของส้มใส Eye to Face Serum ค่ะ เซรั่มน้องใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ส้มใสของเรานะคะ หวังว่าคงจะถูกใจสำหรับสาวๆที่ต้องการเน้นการบำรุงที่ล้ำลึกแล้วก็เห็นผลชัดเจนที่สำคัญเนี่ยยังมีนวัตกรรมอย่างที่บอกอ่ะมันเป็นความสนุกมันเป็นความตื่นเต้นนะคะ มันเป็นเรื่องของวิวัฒนาการในวงการของสกินแคร์เลยทำให้เราเนี่ยสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ให้ตรงใจหลายๆคนในเรื่องของความสะดวกสบายได้มากยิ่งขึ้น ฝากส้มใส Eye to Face ด้วยนะคะ บ๊ายบาย